มันก็ดังคือเก่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
เดะล่ะเด็ก
สวัสดีครับพี่น้อง
ะ
เอฟ ซี ครับ เอามื้อนี้
นานๆที่
เด็กน้อยก็ดังคือเก่าเดะเนาะ
นานๆทีพอให้ห้าสิฝัน
<coughs> นานๆทีนะครับ
อยู่ดีๆ
นานๆที่สิบปีก็บ่ฝันฝันยามใดก็บ่แม่นดอกพี่น้อง
อยู่ดี แต่ว่ามันคือฝันคักแท้ติ
<laughs> อืม
อุ้ยคือเสียงดังปิดประตูได้บ่
ย่างไปปิดประตูเบิ่งดู
ลูกไปปิดประตูให้แน่พ่อห้า
ฝันยามใดก็บ่แม่นดอกแต่ว่าหากฝัน ฝันก็บ่ได้ฝันอีหยังมากมายที่บ่ได้เล่าอีหยังมากมายบ่ได้ฝันเป็นเรื่องเป็นราว
อืม
ฝันแต่แค่ว่าได้ฝากเขาเจ้าไปซื้อ
สิบอกแม่เป็นอันอื่นไปบ่ได้
ซื้อ
เสียงดังเสียงดังพ่อห้าเบารถ
ก็เลยเป็นแปลกๆแต่เด้อพี่น้อง
ดังคือเก่านั่นล่ะเบิ่งหน้าต่างแหน่
เป็นหยังคือฝันแต่นี่หามันแม่นเนาะเว้าสู่กันฟังซื่อๆนี่ล่ะนานๆที่จะได้พ้อกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอ่าสำหรับเซียนรุ่นมื้อนี้ก็มาอยู่บ้านเซียนรุ่นนะครับก่อนจะไปพบพ้อกับเซียนรุ่นเฮาก็มาฟังฝันจากพ่อใหญ่ห้าสกอนนะครับว่ามันจะเข้ากันบ่กับเด็กเซียนรุ่นเนาะนะครับแต่ว่าคาดว่าเราก็เว้าเกินๆอยู่ดอกว่าฝันกับพ่อใหญ่ห้ากับเด็กเซียนรุ่นนี่มันส่งสิมาแนวทางทางเดียวกันอยู่
หามันแม่น
แนวทางก็คือแนวทางเนาะนะครับคันหาบ่แม่นบ่ใช่อย่าว่ากันนี่เป็นเรื่องฝันซื่อๆเนาะฝันแล้วก็เลยเอาสู่กันฟังหามันแม่นหามันใช่เนาะ
ฝันนั่นน่ะเพิ่นว่าลาวจังซี่บ่
นะครับ ลาว
บ่แม่นไทยบ่
บ่
เอาฝันว่าจังไหนเอา
ฝากฝากเขาเจ้าไปซื้อ
เว้าสู่ฟังแหน่
ฝากเขาเจ้าไปซื้อ
อืม
ฝากไปซื้อมันปะทึกบาดนี้ฟังเสียงเขาเจ้าเฮ่จนรถป๊าดว่าซั่นฝากพ่อใหญ่หยังบุแล้วก็ว่าโอ้มันได้ทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนี้ว่าซั่นเด้
อืม
ได้ทั้งบนทั้งล่างออกเก้าสองกับเก้าสามว่าซั่น
ลาว
ลาว
ปาด
อันนี้คือฝันนะครับบาดนี้รับไปอีกที่บาดนี้ก็ยังมาฝันอีกคือเก่าคือจังคนเว้ากันนี่ล่ะกับเกี่ยวแก่กับเลข
จ้า
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
บาดนี้รับไปอีก
รับไปอีก
รับไปอีกได้เก้าศูนย์กับเก้าหนึ่ง
แมน
ก๊อกแรกนั่น
ก๊อกแรกคือเก้าสองกับเก้าสาม
คือได้หลายโตแท้
อืม
แต่จังว่านตัว
โอ้ มันสิเข้าทั้งหมดทั้งล่างติ
หลักเก้าหลักเก้า
ลักเก้าลักเก้า
อ่าเก้ากับหกนี่บาด
เก้ากับปีนแล้วแต่สิปีนนะพี่น้องเด้อปีนเอาเองนะครับ
ปาดข้อยบ่ได้ยินเจ้าสอนฝัน
สิบปีกับว่าฝัน
โดนแล้วฝันกับฝันเป็นตุเป็นตาว่าเล่าพร้อม
ฝัน ว่าเล่าพร้อมฝากเขาเจ้าไปซื้อ
ฝันฝันถึกมือพร้อม
ฝันถึงมือพร้อม
อืมเป็นจั่งใดล่ะบาดนี่
อืม
ผู้ผู้เจ้าของฝันน่ะ มั่นใจบ่คิดว่า
ห้วยคิดในใจของสิซื้อซิบ่ว่าสิลงทุนจักหน่อยซะบ่ซินี่
อ่า อ่า เออ
หมู่สิว่านำบ่น้อว่าซั่นดอกหมู่ก็คือเจ้านั่นแหละเจ้าสิว่านำข่อยบ่ข่อยว่าสิซื้อนะ
<laughs> เห็นด้วยบ่ติ
เห็นด้วยว่านะ
เออ
เออเจ้าฝันยามใดมีตั้งแต่ให้ข่อยเสียเงินซื่อๆน่ะยามใดมันสิเป็นจังซั่น
เอาอันนี้เจ้าฝันแปลกเนาะฝันเล่าพร้อมเนาะ
อืม
บอกเล่าพร้อมเนาะ สิบปีก็บ่ฝันน่ะ
พี่น้องเอาพิจารณาลองเบิ่งนะครับเด้อ
ถ้าเบิ่งสิเข้ากันกับเซียนรุ่นบ่แม่นบ่ แต่ว่าบ่ทันได้เห็นเลขเซียนรุ่นนี่น่ะ
บ่
อันนี้คือ อยู่ๆพอยห้าก็มาสอนสู่ฟังโลดเกือบเจ้าลืมแม่นบ่
เตรียมเรื่อง
เกือบลืม ปัดโธ่
เอาไปลองเบิ่งเด้อครับเด้อหามันแม่น คนละนิดละหน่อยอันนี้ก็บ่สนับสนุนดอก แต่ว่ากันหามีผู้มัก
เว้าสู่ฟังเว้าสู่กันฟัง
เว้าสู่กันฟังซื่อๆนะครับ ฝันแนวทาง นะ
อืม
เอาตัวเลขรถบ่
เอาตัวเลขรถพอดีตอนนี้
เบิ่งกล้องอะไรนั่นน่ะกล้องพอ
พอดีป่ะ
เอาตัวเลขมาโลดอันนี้เลขของพ่อเฮฮาบ่เกี่ยวกับเซียนรุ่นเด้อจ้ะเรา
อืม
ค่ะ
ฝันได้เมื่อคืนเป็นเลขลาวพัฒนาว่า
นี่ นี่ตัวได้ตัวถือ
อืม
อันนี้ว่าฝันย่ำ
มันออกตัวนี้
คือเดี๋ยวนี้กำลังกำลังถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวนี้เพิ่นลาบแล้วพี่น้องเสียงคุณยายน่ะเล่าลาบแล้วกัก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 
ลาบ
เออแม่นอีหลีตัว
ลาบแล้วนะครับฟังเสียงฟักลาบลง
เอาโศกแล้วก็เอาลาภ
ได้โชคได้ลาภพอนะครับ นี่นะครับ
ฝันว่าเลขออกเอาไม่ดูฝันว่าหยังเกาะบ่บอกอีกเอา
เลขออกเก้าสองกับเก้าสามถือนี่
ฝากเขาไปซื้อวะติ
ฝากเขาไปซื้อ จนเขาสิโกงบิน
อืม
จนว่าอยากให้ผู้ผู้ฝากได้ไปคุ้มเอา
จ้ะ
เอามาเอามาข่อยถือแล้วยังสิบ่ให้บินข่อยนะฝากเขาไปนะ
จ้ะ
ฝากเขาเจ้าไป
อืม
ก็ดีใจแล้วหัวเมียขึ้นโอ้ฝันตอนนี้วะ
ไผพ่อใหญ่นั่นบ้างไหนก็
เพราะฉะนั้น ว่าบู๊มันถือทั้งบนทั้งล่าง
มันถืออีหลีติ
ถืออีหลีตัวนี้ว่าท่านบนล่างเอาบินมาเอาบินข่อยมา
เขาบ่ให้
สิบ่อยากให้พุ่นไหมเอาไปมาให้คือเก่า
อืม
นะ
เขาเจ้าสิโกงบิน
สิโกงบิน
รับไปอีก
รับไปอีกเมื่อฝันได้ตัวนี้
รับไปอีกมาได้เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
เก้าศูนย์กับเก้าหนึ่ง
แต่ว่าเน้นเก้าสองเก้าสาม
น้อยของถือตัวนี้เนาะ
เน้นตัวมันออกมันบ่
ถือตัวนี้เด้
อืม
ถือตัวนี้
ค่ะ
แสดงว่าวิ่งเก้าบ่ มันเจ
วิ่งรถ
ก็บ่เขียนวิ่งเก้า
อืม
อันนี้คือฝันพญายห้าได้พี่น้องเลือกฝันพญายห้านะครับผม
มันเด่นเก่าเด้เนาะ
หามักหาชอบก็จังเอาบ่มักบ่ชอบก็บ่ต้องไปเอานะครับผม
มาเขียนเลขวิ่งนะ วิ่งรูดเก่าแล้วเนาะ เอาอันนี้บ่เกี่ยวกับเซียนรุ่นเด้อจ้ะคุณผู้ชม
บ่เกี่ยวกับเซียนรุ่นบ่เกี่ยวกับอาจารย์ใหญ่บ่เกี่ยวกับไผนี่คือฝันซื่อๆนะครับผม
ฝันค่ะฝัน
มา จนคิดว่าลงทุนจากน้อยซะบ่ว่าซั่น
ห่วยก็สิบ่ได้ลงอยู่ตี้นี่
อืม
มันเป็นแนวนี่ สิบปีก็บ่ฝันให้
เราฝากเมียอีหลีตัวนั้น
ฝากลาบ
เสียงลาบก็กัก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 อยู่
พอดีละได้ลาบได้โชคพอดีพี่น้อง อ่ะถ่ายคลิปแล้วเด้อพี่น้องเด้อถ่ายคลิปแล้วเนาะนะครับดูตัวเลขเลยนะครับแคปหน้าจอไว้เลยชัดเจนว่าทั้งไลฟ์สด
ชัดอยู่
ทั้งไลฟ์สดทั้ง
ชัด
เห็นมาทุกกล้องว่ายับมา ขยับเข้ามาให้เห็นกันทุกช่องทุกกล้อง
ชัดบ่จ้าบาดนี้ ฝันว่าเลขออก
ขณะที่รอเส้นรุ่นเนาะครับเนาะ
เลขลาว
เอาเลขพ่อใหญ่ห้าไปล่องเบิ่งก่อนนะครับเอาไปแค่ไว้สั้นแหละแค่ไว้ถ้าเบิ่ง บ่ลงทุนบ่เป็นหยังนะครับให้มาเพื่อเป็นแนวทางนะครับก่อนสิบ่เล่ากับห้ามันออก ที่จริงเขาตั้งใจว่าสิบ่เล่าดิ หมู่เพิ่นมาตั้งกล้องว่าสิเว้าเล่นซื่อ
โอ้ยอย่าเว้าให้ได้ยิน บัดนี้หามันออกอีหลีเพิ่นสิฮ้องเด้ เสียดายเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังเพิ่นสิว่า
บ่ห้องแล้วว่าสิ ลงทุนจังหน่อยอยู่
สิซื้ออยู่ติ
อืม
อ้าวอ้าว
โอเคเราไป
ขอบ โอเคค่ะขอบคุณค่ะพ่อให้ห้า
ครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับเด้อให้โชคให้มันกันทุกผู้ทุกคนนะครับรอมือแรงสองทุ่มครึ่ง มี ของเซียนรุ่นอาจารย์ใหญ่แม่ตีพ่อกระจรไปบ่
พ่อขจร ไปค่ะ
อืม เสียอาจารย์ที่สำนักพี่
จ้ะ
สัญญาณบ่ค่อยมีเด้อพ่อ
น้อง
ค่ะ
ขจร
สำนักได้อาจารย์ได้สิเข้ากะ คอยติดตามเบิ่งนะครับนี่คือแนวทางนะพี่น้องเด้อบ่สนับสนุนในการเล่นเป็นการพนันดอกนะครับแต่ว่าผู้มักเพิ่นก็สิร้อยจอบอยู่อย่างเนาะเอาจักน้อยอยู่ดอกเอาสำหรับคลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ซ้ำนี้นะครับโชคมันกันทุกคนครับสวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
รอเซียน